การตั้งแบบหล่อคอนกรีตด้วยแผ่นพื้นสำเร็จรูปคอนกรีตอัดแรงแบบท้องเรียบกว้าง สามสิบห้า เซนติเมตร หนา ห้า เซนติเมตร ความยาว สอง เมตร มีลำดับดังนี้ ทำการเจาะรูขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ที่แนวศูนย์กลางแผ่นพื้นให้ลึก สี่ เซนติเมตร จำนวน สี่ รู มีระยะห่าง ยี่สิบห้า ห้าสิบ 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 ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตามลำดับ แล้วต่อข้อต่อตรง พี อี ขนาด สิบหก มิลลิเมตร เข้าไปในรูที่เจาะให้ลึกสุด จากนั้นให้ตอกเหล็กข้ออ้อย สิบสอง มิลลิเมตรเบา เข้าไปในรูของข้อต่อ พี อี ทำให้ข้อต่อขยายตัวยึดแน่นกับแผ่นพื้น โดยเหล็กฝากรูปตะขอมีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ทำการผูกเหล็กโครงสร้างเพื่อเป็นเหล็กเสริมของกำแพงคอนกรีตตามรูปแบบ เริ่มประกอบแบบแผ่นพื้นโดยการวางเรียงซ้อนกันขึ้นไปตามแนวตั้ง เชื่อมยึดเหล็กฝากแผ่นพื้นกับเหล็กรูปตัว แอล เข้าหากันทั้งสองด้าน พร้อมทั้งตรวจเช็คความหนาของแบบตามไปด้วย ใช้ลวดผูกเหล็กตัว แอล กับเหล็กโครงสร้างหลักในแนวตั้ง เพื่อป้องกันการขยับตัวในแนวนอน ตั้งโครงเหล็กบังคับแบบด้วยท่อเหล็ก เพื่อใช้เป็นค้ำยันและใช้บังคับแนวไปในตัว จากนั้นจึงเชื่อมยึดเหล็กฝากเข้าด้วยกัน ทำการยึดโครงเหล็กหลังจากกำหนดความหนาของแบบโดยปรับแนวให้เป็นแนวตรงด้วย เทคอนกรีตลงในแบบแล้วใช้เครื่องสั่นเพื่อให้คอนกรีตแน่นตัว โดยจุดสิ้นสุดในแต่ละวันที่ระดับกึ่งกลางของแผ่นพื้น ตลอดการใช้งานของโครงสร้าง น้ำที่เดินทางผ่านตามรอยต่อของคอนกรีตจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่ข้อต่อ พี อี จนถึงเหล็กเสริมภายในโครงสร้างได้ ข้อต่อ พี อี ขนาด สิบหก มิลลิเมตร ราคาตัวละ สอง บาทเศษ แผ่นพื้นหนึ่งแผ่นจะติดตั้งข้อต่อ พี อี สี่ ตัว จากการทดสอบรับน้ำหนักรวมได้ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลกรัม โดยแผ่นพื้นยาว สอง เมตร หนึ่งแผ่น มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ดังนั้นจากผลการทดสอบความสามารถในการยึดแน่นของข้อต่อ พี อี กับแผ่นพื้นจะมีค่าความปลอดภัยเฉลี่ย สิบ เท่า จึงเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำไปใช้ขยายผลทางด้านวิศวกรรมโยธาเพื่อให้เกิดประโยชน์ดังนี้ ลดการตัดไม้ทำลายป่าจึงช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและสภาพดินฟ้าอากาศของโลกให้มีความยั่งยืนสืบไป จัดหาง่าย มีความคงทนต่อทุกสภาพอากาศ มีผิวเรียบ มีมาตรฐานและสะดวกรวดเร็วในการติดตั้ง น้ำในส่วนผสมของคอนกรีตจะถูกกักอยู่ภายในแบบแผ่นพื้น จะหมุนเวียนมาช่วยบ่ม ทำให้คอนกรีตมีกำลังที่สูงขึ้น แรงงานทั่วไปสามารถทำการประกอบแบบได้ จึงช่วยลดปัญหาคนว่างงาน หรือขาดแคลนฝีมือแรงงาน แบบมีความแข็งแรงมาก สามารถใช้เครื่องสั่นคอนกรีตได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้เนื้อคอนกรีตมีความหนาแน่นสูงสุด ในส่วนที่เป็นกำแพงตั้ง ยังทำการบดอัดดินคู่ขนานกันไปได้ โดยไม่เสียเวลา เพื่อทำการรื้อไม้แบบหรือค้ำยัน ทำให้ประหยัดเวลาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถป้องกันน้ำเข้าภายในแบบได้ จึงทำการตั้งแบบและเทคอนกรีตในพื้นที่มีน้ำท่วมขังได้ แบบแผ่นพื้นจะยึดติดแน่นกับตัวอาคารอย่างถาวร มีผิวเรียบ มีความหนาเพิ่มขึ้น ทำให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น ในงานก่อสร้าง งานตั้งแบบเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะด้านฝีมือแรงงาน และมีขั้นตอนที่มีระยะเวลาที่ตายตัว นวัตกรรมนี้ได้ลดขั้นตอนลงเป็นอย่างมาก จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ส่งผลให้งานทางด้านวิศวกรรมโยธาได้พัฒนาก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด